ฟินาเร่ค่ะกับกลุ่มอำนาจ เริ่มจากลักษณ์สอง The Helper The Giver สนใจ ขับเคลื่อนด้วยกิเลสประจำลักษณ์สอง ความถือตัว Pride ภายใต้ภาพของผู้ช่วยเหลือ มีน้ำใจ เน้นความต้องการของผู้อื่นเป็นหลัก ไม่เป็นไรนั่งเลย ตามสบายนะจ๊ะ Make yourself at home อยากได้อะไร เดี๋ยวเราจัดให้ 2. ผู้ที่ให้ความต้องการของคนอื่น เป็น priority แรกก่อนตนเองเสมอ เบื้องลึกเบื้องหลังยังมีเด็กน้อยลักษณ์สี่ผู้โศกซึ้งที่อุดมไปด้วยความรู้สึกอันเอ่อล้น ผู้ที่ให้ความสำคัญกับความต้องการของตนเองเป็นหลัก และมาเป็นอันดับแรกซ่อนอยู่ Soul Child ของลักษณ์สองผู้ที่อยากจะร้องไห้งอแง และหาทุกวิถีทางเพื่อที่จะระบายอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองออกมา หรือแม้แต่ระบายความต้องการ ความปรารถนาอันแรงกล้า อยากโชว์อยากแสดงมันออกมาให้โลกได้รับรู้ เหนื่อยแล้วว่าไม่อยากทำแล้วอ่ะ ไม่มีแรงแม้แต่จะเดินไปปิดพัดลม ขอนั่งแห้งๆอยู่แบบนี้สัก2 วันได้ไหม ไม่มีอารมณ์ทำเลย เบื้องหลังใบหน้าเปื้อนยิ้ม ของผู้ที่พร้อมจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ยังมีเด็กน้อยที่อยากจะตะโกนใส่หน้า เด็กคนที่มายุ่มย่ามกับเขา ในเวลาที่เขาไม่อยากจะยุ่มย่ามกับใคร ไม่ หนูจะเอาอันนี้ หนูไม่อยากให้ใครมาเล่นด้วยอ่ะ หนูอยากเล่นคนเดียว เด็กน้อยคนนั้นที่เปรียบเทียบตัวเองกับเด็กคนอื่นๆ เด็กที่เชื่อว่าเด็กคนอื่นๆ ได้อะไรๆมากกว่าที่ตัวเองได้ และคนอื่นๆ มีสิ่งที่เขาขาดอยู่ ทำไมคนนั้นได้สีเหลืองอ่ะ แล้วเราได้สีม่วงอ่ะ อยากได้สีเหลืองบ้างอ่ะ ใช่สิ เพราะเขาน่ารัก ฉลาด แล้วก็เก่งกว่าฉันตั้งเยอะ คนอื่นสมควรที่จะได้เป็นที่รัก ไม่ใช่ฉัน มันยากที่จะยอมรับว่า ลึกๆแล้ว เขาก็รู้สึกเช่นนั้นแหละ เพราะว่ามันขัดกับภาพลักษณ์ที่เขาสร้างขึ้นมา บอกความต้องการของตัวเองเหรอ ได้เหรอ รักหนูสิ มองหนูสิ ช่วยเห็นความต้องการของหนูเป็นคนแรกได้ไหม ฉันทำแบบนั้นได้ด้วยเหรอ That's not cute 2คะ คุณต้องโอบกอดเด็กน้อยคนนั้นให้ได้ เด็กน้อยผู้โศกซึ้ง เด็กคนนั้นที่เป็นส่วนหนึ่งกับคุณ เมื่อคุณสามารถตระหนักรู้ตัว และเปิดใจยอมรับเด็กคนนั้นได้เมื่อไหร่ คุณจะมองเห็นตัวของคุณเองมากขึ้น และความต้องการของคุณก็สำคัญไม่แพ้กับความต้องการของคนอื่นเลยค่ะ ตัวคุณไม่ได้ขาดพร่อง และคุณต้องเป็นผู้ให้ในแบบที่ตัวคุณเองไม่ลำบาก กลับมาดูแลใจของตนเอง ร่างกายของตัวเอง กลับมาอยู่ในโลกของตัวเอง จากที่เคยระเห็จไปอยู่ในโลกของคนอื่น แล้วคุณจะเริ่มได้ยินเสียง ความต้องการที่แท้จริงของตัวคุณเองได้ในที่สุดค่ะ ลักษณ์5 The observer the investigator ผู้สังเกตการณ์ ศูนย์หัว ขับเคลื่อนด้วยกิเลสประจำลักษณ์5ความตระหนี่ avarice ภายใต้คนสงวนพลังงาน และทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้อยู่กับไม่กี่อย่างที่สนใจ และดำดิ่งลงลึกไปกับสิ่งนั้นๆสำหรับคนที่เก็บตัวเงียบ มีท่าทีและใบหน้าที่เรียบเฉย มีมังกรองค์พ่อองค์แม่ลักษณ์8ซ่อนอยู่ Soul Child 8และพลังภายในที่เด่นชัด พลังที่พร้อมจะปะทุออกมาแบบไม่ยั้งทำไปเลย ไม่ต้องคิดเยอะให้มันซับซ้อน ลูกมังกร8ที่อยากจะหัวเราะออกมาให้ดังๆ เมื่อมีความสุข อยากจะร้องไห้ออกมาให้เป็นสายเลือด เมื่อเสียใจ8ที่พร้อมจะพุ่งเข้าไปหยุมหัว ตะโกนด่า คนที่ทำให้เขารู้สึกไม่พอใจ อยากไปเกิดใหม่เหรอคะ ไม่น่าเชื่อเลยว่ายังมีอายุถึงปูนนี้ได้ เด็กน้อยคนที่รู้สึกอะไรก็พูดออกมา รู้สึกว่าไม่ยุติธรรมก็พุ่งใส่ ด้วยหลอดพลังที่เยอะเกินต้าน ความ aggressive assertive ไม่ซับซ้อน ตรงๆไม่อ้อมค้อม ท้าทาย เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังที่คุกรุ่นจากภายใน มันช่างเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวา พลังที่เต็มถังที่ทำให้สดชื่น more passion more work more food more sugar more candy more passion more passion more passion ทำไปเลย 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 แต่ให้ใจเย็นดิ I tried that. It didn't end very well, but it felt good though. ลักษณ์5จึงยับยั้งจิตวิญญาณแห่งความสุดนี้ รีลง และตอบสนองด้วยการ withdraw ลดทุกอย่างให้เหลือเพียงกระจุมหนึ่ง ก่อนจะทำอะไรต้องถอยห่างออกมาดูลาดเลาก่อน เพราะว่าเมื่อลงไปลึกแล้ว มันจะลึกมากจนยากที่จะถอนตัว 5 คะ เมื่อไหร่ที่คุณสามารถหลุดออกจากการเป็นผู้สังเกตการณ์อนุญาตให้ตัวเองโผล่ออกมาจากหลังม่าน เปิดรับไดนามิกของความสุดโต่ง ให้ได้โผล่พ้นผิวน้ำออกมาบ้าง คุณจะรู้สึกถึงความมีชีวิตชีวา และเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังชีวิตอีกครั้ง แบบพอดีพอดีเนาะไม่ต้องกัก ออกจากถ้ำให้มังกรผงาด และเป็นส่วนหนึ่งกับโลกที่คุณหันหลังให้กับมันค่ะ ลักษณ์8 The Challenger The Boss The Protector ผู้ปกป้อง ศูนย์ตัวกับกิเลสประจำลักษณ์8ความกำหนัด สุดโต่ง lust กับถังพลังงานที่ท่วมท้น ความชัด ความพุ่ง สุดตัวหนาขีดเส้นใต้ ตัวเอียง no no หนา make it bold ภายใต้ความเข้มแข็ง อดทน แข็งกร้าว ดุดันจริงจัง ไม่อ้อมค้อม พร้อมใส่สุดทุกกิจกรรม หัวงอกหัวดำ I don't care เอ้า มีมือมีตีนเหมือนกันก็ไปทำเองสิจ๊ะ อยากให้แกะกุ้งให้ <laughs> ถ้าฉันอยากแกะให้ฉันแกะไปแล้วทำไปนานแล้ว ไม่ต้องรอให้มาสั่งหรอก ก็ไม่อยากทำอ่ะทำไม เอ๊ะ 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 ยังมีจิตวิญญาณเด็กน้อยผู้ช่วยเหลือ ลักษณ์สองผู้มุ้งมิ้ง นุ่มนวลอ่อนหวาน เด็กที่ต้องการความรัก การดูแลเอาใจใส่จากคนที่เขารัก และพร้อมที่จะดูแลคุณ ช่วยเหลือคุณทุกเมื่อ ไม่ต้องขอ เดี๋ยวจัดให้ มาเต็ง เดี๋ยวก็ทำให้ก็ได้ เคี้ยวให้ไหม กลืนให้ได้ไหม อยากได้อะไรอะ่ะ เดี๋ยวเขาทำให้หมดทุก อย่าง บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง เอ้ยฉันอยากให้คนอื่นเห็นอีกด้าน ที่แบบ she serve บางทีชีก็ตบ แต่ลึกๆแล้วเป็นคนนุ่มนวลอ่อนหวาน บอบบางอ่อนโยน แต่ no no ความรู้สึกมันก็ปึ๊บขึ้นมา more passion more passion excitement thrills happiness fun fear sadness loneliness ชัดอีกค่ะ ใหญ่อีกค่ะ ไม่เข้มข้นเราไม่นอน Soul Child ของลักษณ์แปดก็พยายามจะแหวกออกมา ให้เขากลายเป็นคนที่ช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ เป็นคนที่แสนดี มุ้งมิ้งอ่อนหวาน อยากจะสิงเธอ อยากจะกลืนกินเธอทั้งตัว อยากจะกอดเธอด้วยความหวานหยดเยิ้มกับคนที่มีเสน่ห์แบบฉันนะนะ เธอ หลงไหลในตัวฉันแน่นอน แต่ด้วยความที่มันขัดกับภาพลักษณ์ที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ ไม่ต้องมายุ่งเลยรำคาญไปไปไปเดี๋ยวจัดการเอง เมื่อเขาต้องสัมผัสกับความอ่อนโยน อ่อนหวาน มันจำใจต้องฮึบแรงสวนขึ้นมา โอ้ รับไม่ได้วะคือแบบไม่ใช่คนยั่วอะเข้าใจปะปยอกลกนมดไม่ไหวทำให้ความเหงา ความเศร้า ความสนุก ความเจ็บปวดหรือความอะไรก็ตามแต่ ถูกบดบังไปกับความ assertive ของเขาแทน 8 คะ แทนที่จะต่อต้านแอนตี้กับความนุ่มนวลเหล่านั้น เพียงแค่เราพริ้วไหวไปกับสายน้ำ อนุญาตให้ความรู้สึกที่แท้จริงได้โผล่พ้นน้ำออกมา มันจะเป็นยังไง ก็ลองให้มันเป็นไป ไม่ต้องต้าน ไม่ต้องฝืนพองตัว ไม่ต้องทำเป็นเข้มอะไรทั้งนั้น เพื่อให้ด้านที่แข็งแรง และด้านที่อ่อนยวบของคุณ ได้เป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียวกันในที่สุดค่ะ จบค่ะเด็กๆ ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง อย่าลืมแปรงฟันก่อนเข้านอน
Sleepiink.
แล้วพบกันใหม่เมื่อชาติต้องการ
อุ๋งอิ๋งเองค่ะ
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
Enneagram Hipster. Listen up.
Now he think about me every night. Oh, isn't that sweet? I guess so, yeah. Ooh, do you like to dance? Ooh, <laughs> do you like to dance? Yeah? Ooh.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
Test one. Hey hey bye. ยังมีหนูน้อยจอมตะกละ และในที่สุดคุณจะสามารถเดินไปข้างหน้า โอเค คิดถึงฉันวันละนิดคิดตอนเธอยังไม่สิทธิ์ชิดวันละนิดก็พอ yeah เบื้องลึกของหลักเก้าผู้ประเอาใหม่เอาใหม่เพื่อที่จะประสบเพื่อที่จะเพื่อ